สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤษภาคม 2563 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา ช่วงเวลาแรก ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา หมายเลขแรก หมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 9 หมายเลข 2 หมายเลข 6 และหมายเลข 3 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ ไปจับคู่ผสมกัน หรือไปรวมกับเลขของท่านตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 46 45 และ 25 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา เลขเด่นตัวแรก หมายเลข 4 หมายเลข 7 หมายเลข 2 หมายเลข 0 หมายเลข8และหมายเลข5เป็น6ตัวเลขที่ใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง6ตัวเลขนี้ไปผสมกัน กับเลขของท่าน หรือนำไปจับคู่ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3คู่ คู่แรก 42 48 และ 54 จะเป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ท่านสามารถนำไปจับคู่ผสมกันได้ ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน5หมายเลข หมายเลขแรกหมายเลข3หมายเลข5หมายเลข8หมายเลข4และหมายเลข1เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปผสมกัน กับเลขของท่านหรือจับคู่กันตามที่ท่าน ตามความเหมาะสม ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ2คู่ คู่แรก35และ13เป็น2คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับ3ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมจะมีการเจาะ ตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงเวลานั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบัน ที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์โหราหาหุ้น เป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้ฤกษ์ชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่ สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ